ผ้าใยไผ่จากแบรนด์ Snow Owl Collection Kaya and Harper เป็นใยไผ่พรีเมียม 100% นะคะ มีความนุ่มบางเบาแล้วก็ระบายอากาศได้ดีมากเลยค่ะ เหมาะกับเด็กอ่อนแล้วก็เด็กแรกเกิดมากๆ คุณสมบัติหลักนะคะ ของใยไผ่จะเป็นแอนตี้แบคทีเรียได้นะคะ ก็คือช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียค่ะ แล้วก็น้องสามารถหายใจผ่านได้ Snow Owl ใยไผ่จะออกแบบมาหลายขนาดนะคะ มีทั้งขนาดของผ้าเช็ดหน้าค่ะ ผ้าอ้อม แล้วก็ผ้าห่อตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละขนาดกันเลยค่ะ ขนาดแรกเป็นขนาดผ้าเช็ดหน้าค่ะ 11 คูณ 11 นิ้ว แบบนี้จะใช้เป็นผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดปากเวลาที่น้องทานนมหรือทานข้าวได้นะคะ ใน 1 กล่องจะมีทั้งหมด 6 ผืนคละสีมาให้นะคะ กล่องนี้จะเป็นสีขาวล้วนลายแมลงปอค่ะ กับสีเบจ สีต่อมานะคะจะเป็นลายแมลงปอสีขาวแล้วก็เป็นสีเทาค่ะ และอีกสีหนึ่งนะคะ จะเป็นสีขาวลายแมลงปอกับสีขาวล้วนค่ะ